อยากได้ครีมเยอะและใช้คุ้มค่านานๆ ต้องฟังคลิปนี้ครับนะครับสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาสิวฝ้ากระริ้วรอย รอยดำรอยแดงจากสิวผิวหน้าหมองคล้ำนะครับ รักษามานานไม่หายสักทีใช้มาหลายตัวแล้ว ผิวหน้าก็ไม่ดีขึ้นไม่เคยเห็นผลลัพธ์สักทีนะครับ วันนี้อยากจะแนะนำเซตโปรโมชั่นหน้าใสสุดคุ้มจากเฮิร์บโกครับ ชื่อว่าเซตโชคทองเทอร์โบนั่นเองนะครับ2ชิ้นแบบนี้นะครับแต่คุณลูกค้าจะได้รับสินค้าไปทั้งหมด 5 ชิ้นเลยนะครับ เราไปทำความรู้จักพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ว่าใน 5 ชิ้นนี้มีสินค้าอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ 4 ชิ้นแรกนะครับจะอยู่ในเซตนี้นะครับ ชิ้นแรกเป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าขนาด 50 กรัม 1 ก้อนครับ ชิ้นที่2นะครับเซรั่มอาหารผิวขนาด 15 ml อีก 1 ขวดครับ ชิ้นที่3ครับครีมบำรุงนะครับจบทุกปัญหาผิวหน้าขนาด 15 กรัมอีก 1 กระปุกครับและชิ้นที่4ครับครีมกันแดดหน้าใสห่างไกลฝ้าขนาด 5 กรัมอีก 1 หลอดครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้ครับความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้ครับสำหรับเซ็ตโชคทองเทอร์โบคุณลูกค้าจะได้ครีมขนาดใหญ่ที่สุดจากเฮิร์บโกอีก 1 กระปุกครับขนาดมากถึง 30 กรัมครับซึ่งปกติครับราคาครีม 30 กรัมจะอยู่ที่ 790 บาทเลยนะครับแต่สำหรับเซ็ตโชคทองเทอร์โบเซตนี้คุณลูกค้าจะได้ครีมไปทั้งหมด 2 กระปุก และได้สินค้าไปทั้งหมด 5 ชิ้นแบบนี้เลยนะครับได้ครีมมากถึง 45 กรัม ย้ำนะครับครีมมากถึง 45 กรัมเลยนะครับและใช้ได้ยาวนานมากถึง 90 วัน คุ้มค่าเกินราคาอย่างแน่นอนครับ ปกติ 5 ชิ้นนี้นะครับจะอยู่ที่ 2,780 บาทครับ เหลือเพียงแค่ 1,333 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดอีกแน่นอนครับ จัดโปรโมชั่นครับ เหลือเพียงแค่ 1,333 บาทเท่านั้น ได้ไปทั้งหมด 5 ชิ้นนี้ครีมได้มากถึง 45 กรัมนะครับ และบอกเลยครับว่าการันตีเห็นผลภายใน 1 เซตอีกด้วย จบทุกปัญหาผิวที่กล่าวมาข้างต้นที่กวนใจคุณลูกค้ามานาน และเห็นผลอย่างแน่นอนครับ คิดจะหน้าใสต้องเลือกครีมสมุนไพรหน้าใสอันดับหนึ่งแบบเฮิร์บโกเท่านั้นนะครับ